สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการอิ่มตลอน On เชียงคาน
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปดูร้านอาหารที่น่ากินน่าชิม จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
แล้วนะครับ เราก็มาถึงร้านอาหารกลุ่มสตรี อาหารพื้นเมืองแก่งกุดคู
ค่ะ จะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ครับ ไปกัน ครับ หลังจากที่เรารออาหารมาสักครู่แล้ว ตอนนี้เราก็ได้อาหารมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณแม่หนูเรือนค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำตัว
อัน คุณแม่ชื่อแม่นู่เรือนเป็นประธานกลุ่มสตรีอาหารพื้นเมืองอยู่แกงคุดคูค่ะ ป้าหันเป็นอันเบาเลยเด้อเนาะ
ครับตามสบายเลยครับ
ป้าหันเป็นประธานกลุ่มสตรีอาหารพื้นเมืองจ้ะ
ค่ะ
แล้วก็ป้าก็ขายอาหารอยู่นี่ให้แนะนำตัวก่อนเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือขายอาหารมานี่ตั้งแต่ปีสามหก แม่ขายอาหารมาอยู่นี่นะมีสมาชิกทั้งหมดสามสิบหกคน
ครับ
กับพัดเปลี่ยนกันมามือละสิบแปดคนกับเมนูแนะนำที่ปลาค่ายดีที่สุดอยู่แกงคุดคูก็คือกุ้งทอด
ครับ
ของขึ้นชื่ออยู่นี่ค่ะ
ค่ะอ๋อเดี๋ยวถ้างั้นก็
แล้ว
ขอขออนุญาตชิมหน่อยนะครับคุณแม่
เดี๋ยวขอชิม ค่ะ
เอาเลยค่ะซิมเลยล่วซิมเลย
อ่า
ค่ะอ่าแล้วก็พบกับเมนูแรกนะคะ เดี๋ยวไปชิมกันเลยค่ะ
บอกให้เอาซ่อนตักเออ ได้แล้วก็กิน
อร่อยมากๆเลยค่ะคุณแม่อ่า เมนูกุ้งทอดนะคะ ก็จะมีความ อ่ามีความมันแต่ว่าจะมีความหวานของน้ำจิ้มเข้าแล้วก็กลมกล่อมมากอร่อยมากค่ะ
ครับแม่สำหรับเอ่อเมนูแรกก็ผ่านไปแล้วเมนูที่สองที่แม่อยากจะนำเสนอคือเมนูอะไรครับ
มีต้มยำปลาคังกับต้มปลานิลค่ะปลานิลเผาเกลือแล้วก็ ตำปูปลาร้าค่ะที่ขึ้นชื่ออยู่แกงคุดคูนี่แล้วน้ำตกหมู ตำสัวเส้นสัวดองแดงจ้ะ
ครับงั้นจะขออนุญาตคุณแม่ชิมอาหารเลยนะครับ
ค่ะชิมเลยค่ะ
ครับสำหรับเมนูที่สองนะครับก็คือเมนูต้มปลานิลนะครับจะมีรสชาติอาหารเป็นยังไงเดี๋ยวมาชิมกันครับ โหรสชาติก็จะมีรสชาติอมเปรี้ยวนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่แบบอร่อยมากเลยครับ
ค่ะต่อมานะคะจะเป็นเมนูที่สามค่ะ จะเป็นอ่าเมนูต้มยำปลาคานะคะ เดี๋ยวจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวไปชิมกันค่ะ ค่ะสำหรับอ่าเมนูต้มยำปลาคานะคะ ก็จะมีความ อ่ามีรสชาติเปรี้ยวแล้วก็จะมีความมันอยู่กับเนื้อปลาค่ะ ก็เป็นเมนูที่อร่อยมากๆค่ะ ค่ะต่อไปจะเป็นอ่าเมนูที่สี่นะคะ จะเป็น
หมูย่างน้ำตกจ้ะนี่นะย่างหมูแล้วก็เอามายำค่ะเห็ดน้ำตกจ้ะ
อ่าค่ะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวชิมเลย
ชิมได้เลยค่ะ
ค่ะก็อร่อยมากๆเลยค่ะกับเมนูนี้ค่ะ
ครับสำหรับเมนูต่อไปก็จะเป็นเมนูปลาเผานะครับเดี๋ยวขออนุญาต ชิมนะครับคุณแม่ ครับสำหรับปลาเผานะครับเนื้อเนื้อเนื้อนะครับก็จะมีความนุ่มนะครับแล้วก็น้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มรสชาติของแบบภาคอีสานนิดหน่อยก็จะแบบหวานอมเปรี้ยวนะครับก็ถือว่าแบบอร่อยเป็นซีฟู้ดสไตล์อีสานครับ
เมนูต่อไปเลยนะคะ จะเป็นส้มตำค่ะ
ครับก็จะเป็นเมนูส้มตำปูปลาร้าใช่ไหมครับคุณแม่ส้มตำปูปลาร้า
แม่นค่ะแม่น ตำปูปลาร้า
ขออนุญาตชิมนะครับ รสชาตินะครับรสชาติของส้มตำปูปลาร้าเอ่อ ก็ถือว่าแบบอร่อยมากนะครับจะได้จะได้รสชาติของปูที่แบบว่ามีความเข้มข้นแล้วก็ความเข้มข้นของน้ำปลาร้าเข้าถึงความเป็นอีสานมากเลยครับ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นเมนูสุดท้ายนะคะ จะเป็นเมนูตำซัวนะคะคุณแม่
ค่ะตำสัว
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต
สัวเส้นจ้ะ
ซัวเส้นนะคะ
สัวเส้น
ค่ะสำหรับเมนูสุดท้ายนะคะจะเป็นอ่า ซัวเส้นนะคะ มีความอ่านัวของน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็จะมีขนมจีนเข้ามากินด้วยนะคะกับ เส้นมะละกอนะคะ ก็เป็นเมนูที่อร่อยมากๆค่ะ อ่าตอนนี้นะคะก็ได้ชิมอาหารของทางร้านคุณแม่ครบแล้ว
ครับ สุดท้ายนะครับ คุณแม่ก็อยากให้คุณแม่ฝากร้านได้ได้เลยครับ
จ้าอันนี้เป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของแกงคุดคูค่ะอำเภอเชียงคาน คือที่ขายดีที่สุดของแม่นั่นคือยักษ์ฟ้า โปรโมทให้แม่ว่ากลุ่มสตรีอาหารพื้นเมือง ถ้าจะมากินก็มาได้เลย ติดต่อเบอร์โทร
เลยอีกครั้งครับ
ศูนย์ แปด สาม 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 เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า สาม ถ้าสนใจก็ติดต่อมาเบอร์นี้ได้เลยนะคะกลุ่มสตรีอาหารพื้นเมืองแม่ขอฝากเมนูนี้ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้อาหารคุณแม่ถือว่าอร่อยมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
ยังไงพวกเราขออนุญาตไปกินต่อ ก็ขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ และแล้ววันนี้เราก็มาถึงสถานที่สุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือถนนคนเดินเชียงคานครับ
ใช่แล้วค่ะ signature ของเชียงคานนะคะ ก็คือถนนคนเดินค่ะ จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ
ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงข้างในของถนนคนเดินเชียงคานแล้วครับ
ใช่ค่ะ มีทั้งของกินของใช้และอื่นๆอีกมากมาย จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ
ครับและแล้วเราก็มาถึง signature ของถนนคนเดินเชียงคานนะครับ ถ้าใครมาไม่ได้กินกุ้งเสียบไม้ก็คือมาไม่ถึงนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยว เราจะมีอะไรอีกไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเราก็ได้มาแล้วนะคะกับ
เมี่ยงคำครับ
เมี่ยงคำค่ะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ อร่อยครับ ครับสำหรับวันนี้รายการอิ่มตลอน On เชียงคานก็ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ในช่วงกลางวันพวกเราได้ไปเที่ยวที่แก่งคุดคู้และตอนเย็นพวกเราก็ได้มาเดินที่ถนนคนเดินเชียงคานครับ
ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ